สวัสดีครับ นี่คือนวัตกรรมเกษตรของเราครับ จากการบินโดรนเกษตรจากม้าสีหมอกครับ เราใช้ตั้งแต่เริ่มต้นครับ คือแช่ท่อนพันธุ์นะครับ ไม่ได้แช่ครับ แค่จุ่มแล้วขึ้น แล้วก็ปลูกเลยครับ อันนี้เดือนครึ่งครับ อ่า นี่คือความสมบูรณ์นะครับ อ่า เป็นแปลงสาธิตเราปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้เราไปไร่หนึ่งสิบสองตันครับ ช่วงฝนตกหนักๆ ไม่มีเน่าครับ นี่คือข้อดีของสารของเราครับ แปลงรวมๆครับ อ่า เกี่ยวใกล้เสร็จแล้วกำลังกำลังจะขึ้น อ่า นักเป็นรูปหล่อเราครับ อ่า ขึ้นแล้ว ครับ วันนี้เราดูผลงานของเรานะครับ แปลงนี้ วันที่ยี่สิบแปด ครบสามเดือน แต่เรามาบินก่อนนะครับ เพราะอากาศมันแรงมากนะครับ ครับ โอเค ของผู้นำเราครับ ท่านผู้ใหญ่ปอยครับ โอเคครับ อ่า เก็บมุมเลยลูก เก็บมุมเลยครับ ดูการเจริญเติบโตของหัวครับ แตกระแหง แยะนะฮะ อ่า นี่ขนาดมันเล็กๆเรานะครับ ต้นขนาดนี้ ครับ สวัสดีครับ ครับ เรามาลุ้นกันครับ <laughs> แปลงที่สอง แปลงตัวอย่างของเราครับ ใช้ตั้งแต่แช่ท่อนพันธุ์ครับ สารเร่งรากครับ ดูจะเป็นยังไงครับ หัวขาดเลยลุง โอเคครับ เอาดินออกนิดนึง โอ้โห เยี่ยมครับ ยกไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ขอดินออกหน่อยลุงครับ เดี๋ยวเราไปชั่งกัน
ข้างๆมันยังไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่
กำลังขยาย
มีลูกเล็ก
อืมกำลังขยาย แค่แปดเดือนเองเนาะแปดเดือนเต็ม วันที่ยี่สิบเอ็ดครบแปดเดือน ครับของเรานะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดครบแปดเดือนครับ จะไว้สิบเดือน ตรงนี้ ครับ อัน หัวนี้มั่งหัก ครับ โอเคครับ อืมใหญ่มาก ครับนี่ครับ จากม้าสีหมอกครับ ศูนย์เรียนรู้บ้านทหารม้าค่ายอดิศรครับ นำโดย ท่านด็อกเตอร์ ใหญ่ของเราครับ ท่านชำนาญสุวรรณพานิชครับขอบคุณท่านมาก
ไปด้วยนะ มีดออกมาครับไม่บอกมา
ครับ
อ่ะ
มีดมาเนี่ย
แล้วจะดูให้กันดี
ครับผมโอ้โหครับ เยี่ยมครับลุงไทยตรงนั้นด้วยนั่งก่อนเอารูปคู่หน่อย อ่าลุงนั่งลงลุงนั่งลงนิดนึง ป้าด้วยเจ้าของสวนนี่ครับคุณลุงรูปหล่อเราอ้าวแม่บ้านท่านอ่านั่ง <laughs> สวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวานะครับ เรามาดูแปลง สาธิตของเราที่ใช้โดรนพ่นครบสี่ครั้งครับจากสารม้าสีหมอกครับวันนี้เราขุดนะครับ ดูภาพรวมของแปลงที่เราขุดแล้วครับ เราใช้ตั้งแต่ แช่ท่อนพันธุ์นะครับน้ำยาเร่งรากเราครับหัวจะดกมากครับ อันนี้ภาพรวมของแปลงนะครับ ใหญ่มาก นะครับ น้องเราวันนี้ก็ ขุดกันก็จะได้สามเที่ยว นะครับ ได้สามเที่ยว เราใช้ตั้งแต่แช่ท่อนพันธุ์ สองอายุสองเดือนเราฉีดพ่นทางใบ สี่เดือนฉีดพ่นทางใบหกเดือนเราเพิ่มแป้งขยายหัว แปดเดือนเราเพิ่มแป้งเก้าเดือนเราขุดครับมันตรงนี้อายุ เก้าเดือนครับ อ่า หัวใหญ่มาก ครับ ทำครบสูตรครับ นี่ทำครบสูตรแป้งเมื่อวานที่เราวัดครับ ยี่สิบเจ็ดครับ ครับอ่านี่ครับวันนี้ผลงานเราที่ช่าง นะครับกอหนึ่งยี่สิบโลกอหนึ่ง สิบเจ็ดกิโล ครับ อ่านี่รวมๆทั้งแปลงนะครับ ก็ตีค่าเฉลี่ยก็กอหนึ่งสิบห้ากิโล นะครับ ท้องร่อง นะครับซ้ายฝาอันนู้นก็ขึ้นมาหน่อยเดียวก็เต็มคันแล้วครับสองคันรออยู่ครับรถที่เราขึ้นกัน ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมีสิบล้อพ่วงเข้ามาถึงในไร่ครับตอนนี้เราก็เตรียมไปแล้วครับสามพ่วง ในเนื้อที่ของพี่ชวนกี่ไร่พี่ทั้งหมด
ตรงนี้ก็ประมาณร้อย
ร้อย
กว่าไร่
ร้อยฝาไร่ครับก็
ปลูกอยู่ประมาณห้าสิบ
ครั้งต่อไปเราจะเอารถพ่วงเข้ามาบริการพี่เขาถึงในไร่ ครับแล้วเราไม่ต้องแบก เราใช้ตัว ขึ้นลิฟต์ขึ้นมันเลยครับเพื่อ ลดแรงความสะดวกตั้งแต่ในไร่บริการตั้งแต่ในไร่เราบริการตั้งแต่โดรนบินเกษตรบริการเรื่องสารอินทรีย์นะครับมาเพิ่มผลผลิตให้กับท่าน ครับทุกที่ครับที่ใช้บริการเราโทรมาหา เจ้าของไร่ได้ครับ โทรหาพี่ชวนได้เลยว่า เป็นยังไงบ้างนะครับผลเป็นยังไงหลังจากที่ใช้สารมาสีหมอกเราแล้วครับ เยี่ยมครับพี่ขอบคุณมากครับติดตามเราได้ที่ช่องอัมพร ยูทูป นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอีกหนึ่งชิ้นผลงาน ของอัมพร ยูทูป นะครับที่มาสีหมอกได้สั่งท่าน ส่งมาให้บริการพี่น้องชาวไร่มัน นะครับ เยี่ยมมาก ครับเยี่ยมมากครับพี่อ่าสวัสดีครับ วันนี้เครื่อง ขึ้นมันของเราครับ มาถึงแล้วนะครับแล้วเราก็ได้บริการของลูกไร่เราแล้วนะครับ วันนี้ผลงานของเรายอดเยี่ยมครับลดแรงการใช้น้ำหนักวันนี้ตอนเย็นเรามากลับมาแล้วก็ นะครับสู่การพัฒนาต่อ ปรับปรุงแก้ไข พัฒนาส่งเสริมนะครับให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง นะครับวันนี้มันเราหัวใหญ่มาก แป้งเยอะมากนะครับเราต้องเข้าไร่โดยใช้สิบล้อขนนะครับในเรื่องของนวัตกรรมเกษตรของเราครับดินเราไม่มีติด นะครับตั้งแต่ในไร่นะครับ นี่คือผลงานของเราครับ จาก พรช่องอัมพร ยูทูป และช่องอีสาน ยูทูป ครับนี่ผลงานเราติดต่อเราได้ที่นั่น นะครับหลังจากที่เราทำตรงนี้แล้วนี่คือลานอ่านี่คือสมาชิกเรา นะครับ อ่านะอันนี้เป็นพ่วงลากอันนี้คือในลานที่เราเป็นจุดรับซื้อนั่นจะเป็นเครื่องร่อน ดินนะครับ มันเรามาส่งที่ลานนะครับเราก็จะคัดดิน ออกเป็นหัววันนี้เราเก็บลานเราเรียบร้อยทำความสะอาดนะครับ ทุกเย็นมันเราจะไม่มีตกค้างนะครับเราส่งเข้าลานลงแป้งเลยนะครับนี่คือภาพบรรยากาศของเราวันนี้ นะครับ อ่านี่ครับเราจะมีพ่วงลูก ไปกับสิบล้อของเราเข้าในไร่นะครับ นั่นคือการบริการ สำเร็จ ทุกรูปแบบดังที่เราตั้งปฏิฐาน ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมัน ติดต่อเราได้ที่ช่องอัมพร ยูทูป และช่องอีสาน ยูทูป ครับเชิญพบกับนวัตกรรมใหม่จากม้าซีมอต่อไปครับสวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จอีกขั้นตอนหนึ่งครับในการขึ้นมันนะครับ จากอัมพร ยูทูป นะครับที่ท่านบริการม้าสีหมอกครับครบวงจรครับ ฮะวันนี้เราก็พัดดินตั้งแต่ในไร่ครับ อ่าเราไม่ได้สับบนรถอีกแล้วนะครับ พี่น้องเราชาวไร่นะครับวันนี้ม้าสีหมอกบริการเอาสิบล้อมาถึงที่ ตั้งแต่ในไร่เลยนะครับ ทีนี้เรายกรางมันมาไว้ในไร่ครับ เห็นครับนวัตกรรมใหม่จากเกษตรครบวงจร ม้าสีหมอกครับติดตามเราได้ที่ช่องอัมพร ยูทูป นะครับ อันนี้เรายก จุดรับซื้อนะครับ มาบริการถึงในไร่นะครับจากม้าสีหมอกครับ อ่าเจ้าของไร่ดีใจครับที่เรามาบริการ โดรนบินเกษตร ของเราครบวงจรครับ รับขุดขนถึงที่ครับ ด้วยนวัตกรรมใหม่ของเราครับเกษตรครบวงจร จากม้าสีหมอกครับ
วันนี้นะคะวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เราไปเอามันสำปะหลังอินทรีย์เรียกว่าอินทรีย์เลยนะคะ เพราะว่า แปลงนี้นะคะเป็นแปลงตัวอย่างที่เราทำแบบครบสูตรนะคะ ก็คือเมื่อเราเตรียมดินเสร็จแล้วเราใช้ปุ๋ยเม็ดนะคะรองพื้นเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ แล้วเมื่ออายุ เมื่อตอนที่ก่อนปลูกนะคะเราก็จะท่อนพันธุ์นะคะ ด้วยสารอินทรีย์นะคะ เพื่อให้เขาแตกรากแล้วก็ป้องกันเชื้อรานะคะ แล้วพออายุสองเดือนเราจะใช้โดรนบินนะคะ โดยผสมน้ำยาป้องกันแมลงเพี้ยเพี้ยไฟลายแดงเนี่ยจะไม่ก้ำกายแปลงนี้เลยนะคะ เราจะพ่นเนี่ยปกติเราจะพ่นสี่รอบ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันอันนี้อายุเจ็ดเดือน ยี่สิบวันนะคะ เราก็ไปสุ่มมาวัดเปอร์เซ็นต์แป้งก่อนนะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์แป้งเขาเนี่ยค่ะ ตอนนี้ได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเรายังเหลือ อีกหนึ่งรอบในการบิน เท่ากับว่า เราจะประหยัดต้นทุนไปหนึ่งรอบ หมายความว่าเปอร์เซ็นต์แป้งได้เราก็ไม่ต้องไปบินเพิ่มแล้วรอบที่สี่ เท่ากับแปลงเนี้ยเราจะบินแค่สามรอบ แต่ถ้าเราไปสุ่มวัดแล้ว มันยังไม่ได้ตามที่เราต้องการก็คือมันยังได้น้อยกว่า ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ ซึ่งอันเนี้ยมัน สามสิบสาม ใช่ไหมเราก็สามารถไปบินเพิ่มได้หนึ่งรอบก่อนที่เราจะขุดนะคะ เพราะว่านี่มันเจ็ดเดือนยี่สิบวัน เท่ากับว่าผลลัพธ์ของเราที่เราทดสอบทดลองมานะคะ แปลงนี้เป็นแปลงตัวอย่างที่เราทำครบสูตรแล้วนะคะ สามารถประหยัดต้นทุนในการบินโดรนไปหนึ่งรอบนะคะ ได้เปอร์เซ็นต์แป้ง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าผ่านเกณฑ์ที่เราทดสอบกันนะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์โด่งมากๆนะคะ ที่อยู่ในทีมส่งเสริมของเราศาสตร์พระราชาตำราสร้างแผ่นดินนะคะ ก็เชิญชวนสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่จะปลูกมันอินทรีย์นะคะ กับเรามาเข้าร่วมโครงการกับเรา ตอนนี้เราเปิดรับสมัครนะคะ บุคคลทั่วไปที่จะเปิดใจทำมันอินทรีย์เพื่อเพิ่มรายได้นะคะ และลดต้นทุนนะคะ เรามีช่องทางการตลาดให้ครบเลยนะคะ ก็ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับโอ้โหฝ่ายส่งเสริมพ่อค้าผู้รอรับซื้อออเดอร์โอ้โหสุดยอดครับสวัสดีครับ
คุณลุงมา คุณลุงสวัสดีค่ะ เอ่อรู้ในนามของบริษัท พี เค ธุรกิจเกษตรนะคะ เป็นฝ่ายการตลาดที่จะเอามันที่ส่งเสริมโดยม้าสีหมอกนะคะ โดยอาจารย์โด่งแล้วก็คุณนกนะคะ วันนี้ก็มาเยี่ยมถึงโกดังเลย แล้วก็ไปที่ลานมันมาแล้วนะคะ วันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่า ในนวัตกรรมที่ทาง ม้าสีหมอกส่งเสริมนะคะ เจ็ดเดือนยี่สิบวันใช่ไหมคะอาจารย์
จ้ะ
ได้แป้ง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้แป้ง
สามสิบสาม
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ครับ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หัวนี้ต้นนี้นะคะ สิบสี่กิโลใช่ไหมคะอาจารย์
สิบสี่กิโลจ้ะ
แต่ต้นนี้
ยี่สิบ
ยี่สิบกิโลนะคะ
ยี่
ก็
ยี่สิบเอ็ดกิโลถ้าเผื่อเผื่อนี่ไปกิโลนึงหักออกไปคนน่าจะยี่สิบ
ค่ะ อ่ะ ยี่สิบกิโล ก็คูณ หนึ่งพันหกร้อย ต้น
ครับ
เพราะว่าเราปลูกเม็ดคูณเม็ดนะคะ
เมตรคูณเมตรครับ
ก็จะได้ประมาณ สามสิบสอง ตัน เฉลี่ย ยี่สิบห้า ตัน ก็รวยทั่วประเทศไทยแล้วนะคะ
รวยแล้ว
สำหรับ สำหรับเกษตรกร ไม่ไม่เรียกว่าชาวไร่มันแล้วนะ ต่อไปจะเรียกว่าเสียไร่มันนะคะ
จ้ะ
ไร่อ้อยก็เขาก็เรียกเสียไร่อ้อยใช่ไหมคะอาจารย์
จ้ะ
ต่อไปนี้ใครที่ปลูกมันก็ต้องเรียกว่าเสียไร่มันนะคะ
เสียอะไรมัน
อันนี้คือเห็นชัดๆวันนี้นะคะ ลุงรับซื้อให้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันของเราเนี่ย อืม เราซื้อตอนนี้เราก็ซื้อไม่พอขายนะคะ ของของไทยเนี่ยไม่พอขาย เอ่อก็ ปลูกได้เลยนะคะ ปลูกได้เลยแล้วเราพร้อมที่จะส่งเสริมค่ะในนามของม้าสีหมอกแล้วก็ศาสตร์พระราชาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ช่วยช่วยชาตินะคะแล้วก็เอ่อเรา
ใช่ครับ ใช่
ค้ามันเนี่ยส่งออก
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะคะเอ่อก็มีก็มีโรงอาหารสัตว์ในไทยบ้างแล้วก็เอทานอลบ้างแต่ว่าเราส่งออกเนี่ยเราก็ได้เงินเข้าประเทศ เราก็ได้ช่วยเหลือประเทศชาติได้อีกทางหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ใช่ช่วยเหลือประเทศชาติครับ
ใครที่อยากรวย <laughs> ช่วยชาติด้วย ก็ปลูกมันด้วยม้าสีหมอกนะคะ ในนวัตกรรมของเราค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือทีมงานม้าสีหมอกนะคะ ศาสตร์พระราชาโดยผู้ใหญ่ปอยนะคะ ทีมงานผู้ใหญ่ปอย ส่งเสริมปลูกมัน อินทรีย์นะคะ สามสิบตันต่อไร่นะผู้ใหญ่เนาะได้ชัดๆแล้วใช่ไหมคะ
ได้เลยครับเลย
อ่ะอันนี้
ชัดเลย
ใช้ม้าสีหมอกและนวัตกรรมนะคะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าใช้อันนี้แล้วก็ปลูกแบบไม่มีนวัตกรรมมันมันก็ไม่เต็มร้อยนะคะนี่วิธีการปลูกของเราก็คือว่าใช้แบบเม็ดเม็ดเม็ดคูณเม็ดค่ะ
เม็ด
แล้วก็
นี่
มีการ ใช้โดรนบินนะคะนี่เห็นไหมคะโดรนโดรนบินทุก
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มทุบ
ค่ะตั้งแต่ชุดต้นพันธุ์นะคะชุดต้นพันธุ์เราก็ใช้
ยาว
ตัวไหนคะผู้ใหญ่ตัวไหนชุดต้นพันธุ์ ตัวนี้ชุดต้นพันธุ์นะคะ
เนี่ย
แล้วแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็หัวนะเพิ่มน้ำหนักนะคะในระยะเวลาหลังจาก
ยา เพิ่มน้ำหนัก นี้
สี่เดือนขึ้นไป
สำคัญ
แล้วอันนี้นะคะสำคัญมาก
ใหญ่
กำจัดศัตรูพืชนะคะ
เชื้อไฟไรแดงที่ตั้งใจ
เพลี้ยไฟลายแดงนะคะไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะยุคนี้
เปลวไฟอะไร
สมัยใหม่ไม่ใช้เคมีแล้วนะคะก็อยู่ได้ก็ทำได้สามสิบสองตันต่อไร่อินทรีย์ล้วนๆเลยนะคะเพราะฉะนั้น นับจากนี้ไปนะคะวงการเกษตรไทยไม่ต้องใช้สารเคมีแล้วเพราะว่า ฆ่าคนทั้งเป็นนะคะสารเคมีเราจะไม่ใช้แล้ว
ประหยัดต้นทุนประหยัดเวลา
ค่ะ ประหยัดต้นทุนประหยัดเวลาใช้วัตถุที่มีอยู่ธรรมชาติใช่ไหมคะพี่นก
ค่ะ
มาปรับปรุงเพื่อให้เป็นสารอินทรีย์ ลุยไทย อาจารย์โด่งนะคะต้นแบบนะคะต้นแบบต้นคิดนะคะและพี่นกฝ่ายการตลาดของโครงการนะคะผู้ใหญ่ปอยฝ่ายไล่นะคะทีมงานนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ สมาชิกที่
อ่า
เข้าร่วมโครงการกับเรานะคะ
แล้วก็ นับจากนี้ไปนะคะก็บอกแล้วว่าเป็น เสี่ยไร่มันนะคะ ในโครงการของเราใครอยากเป็นเสี่ยไร่มันนะคะ มาร่วม งานกับทีมงานของเรา ทีมงานผู้ใหญ่ปอยม้าสีหมอก รับรองโดยศาสตร์พระราชานะคะอันนี้เราพูดได้เต็มปากเราอยู่ในเครือข่ายของศาสตร์พระราชานะคะ
เราทำครบตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ทางไปจนถึงจุดรวบรวม
ค่ะ
เราจะมีจุดรวบรวม
นอกจากนั้นเราจะมีจุดรวบรวมของเรานะคะแล้วก็มีฝ่ายการตลาดคือลุงนะคะผู้รับซื้อไม่อั้นนะคะซื้อซื้อเพื่อส่งออกนะคะแล้วก็ มีจุดแปรรูปนะคะเราเราทำครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยนะคะท่านใดที่อยากเป็น สมาชิกกับเรา ไม่ต้องห่วงนะคะเราไม่ทิ้งท่านและเราจะรวยไปด้วยกันเนาะรวยรวย
รวยรวย
ด้วยด้วย
รวย
รวยรวยหมดยุคการเป็นทาสของสารเคมี
โอเค
โอเคว่ากัน
ด้วยม้าสีหมอก
ครับ
ยอดค่ะ